ใช่พระอาจารย์ไหมครับในคลิป
อยู่ไหนคลิปไหน10 กว่าปีแล้วตอนนั้นเป็นเณรแค่ปีเดียว
พระอาจารย์ครับเบื้องต้นใช่พระอาจารย์ไหมอะครับ
หืม
ใช่พระอาจารย์ไหมครับในคลิป
อยู่ไหนคลิปไหน
ไอคลิปที่ตัว
ที่ปรากฏ
ครับที่ในโซเชียล
ที่มี
ไม่ยังไม่เห็นคลิปเลยนะ
อ๋อ
อืมแล้วพระอาจารย์แล้วชื่อเฟซอันนั้นคือเป็นของพระอาจารย์เองด้วยหรือเปล่าอะครับเบื้องต้น
ต้องดูก่อนนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวสื่อไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง
ครับอาจารย์ครับ
เป็นเณรในพระศาสนาแล้ว มีเรื่องเล่านั่นนี่พ่อแม่เป็นทุกข์หลายหลายเด้ บัดแต่ว่าก็บ่ใช่ว่าคนจะสูญเสียจากพระศาสนา ยังสามารถที่จะเป็นทายกที่ดี ยังสามารถที่จะ ต่อยอดคุณงามความดีในฆราวาสวิสัยได้ เมื่อตนเองมีความพร้อมจริงๆว่า สามารถที่จะปลอดจาก อบายมุขต่างๆได้ละ อยากเป็นคนดีละ สักวันหนึ่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้ว อยากจะเปลี่ยนสถานะเจ้าของ จังค่อยว่ากันใหม่ก็ได้
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เราเป็นเณรหรือว่ายังเป็น
เป็น
ฆราวาสปกติอะ
เออ
10 กว่าปีเหรอครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอะ
10 กว่าปีแล้ว
ตอนนั้นเราบวชเป็นเณรหรือว่าเป็นฆราวาสอยู่แล้ว
ตอนนั้นเป็นเณรแค่ปีเดียว
ปีเดียว
นาน
โอเคครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ